สวัสดีค่ะ นาตยา ยศบุรีนะคะ สาขาวิทยาการจัดการนะคะ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการได้รับปริญญา
ค่ะ รู้สึกยินดีนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมสธ.ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนกับมสธ
มสธ.ให้โอกาสนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะว่าเราทำงานด้วย เราก็ต้องเรียนไปด้วยละค่ะ เพราะว่าถ้าเราเลือกที่อื่นอะเราต้องเลือกเพียงอย่างเดียว ไม่อาจจะเป็นทำงานก่อน แล้วค่อยมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วเรามีวิธีการแบ่งเวลายังไงคะในการเรียนจนจบ
สำหรับส่วนตัวนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะทำงานประจำค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะให้เวลากับการอ่านหนังสืออะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วได้นำความรู้ที่ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันตรงไหน
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการเรียนกับมสธ.ให้ข้อคิดหรือว่าการดำรงชีวิตที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการจัดสรรเวลาค่ะ และการฝึกฝนตนเอง ดังนั้นเราจะทำให้แบบการดำเนินชีวิตของเราอะค่ะ มีการวางแผนจัดสรรเวลาที่ดีขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนให้น้องๆมาเรียนกับมสธ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนนะคะ เราไม่มีเวลาเพราะว่าต้องทำงานด้วย มสธ.เปิดโอกาสนะคะ ใครที่สนใจลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ